สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผมพืชครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรด ก่อนที่จะไปเข้าห้องสอบ เดี๋ยวเรามาติวกันสัก ห้า นาทีนะครับ คลิปนี้ผมจะพยายามไปช้าๆเนาะสำหรับหุ้นที่น่าสนใจ ส่วนตัวไหนที่ไล่ราคาผมจะขอข้ามไปเลยนะครับ เซเว่น Up เนี่ยแนวต้าน สอง บาท ทะลุไปไกลแล้วนะ ตอนนี้ สองจุดสามหก แล้ว ใครมีก็ยินดีด้วย อันนี้ผมข้ามนะครับ เอ เอช ตรงนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการกลับตัวก็ข้ามเช่นกันนะครับ เอเชียนก็ถึงเป้าแล้วนะครับ สิบเก้า บาท ตรงนี้ก็น่าจะมีการพักย่อๆๆๆแถวเนี้ยก่อนที่จะหาจังหวะในการทะลุนะครับ แต่ก็ต้องสังเกตดูตอนย่อดีๆนะครับว่าเขาจะลงไปลึกแค่ไหนนะครับ หุ้นบรูคยังไม่กลับตัวนะครับ ชาโย ชุดนี้ยังไม่กลับตัว แต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูใน time frame ที่มันแคบจริงๆนะครับ ห้า นาทีน่าจะกลับนี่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 ใน time frame ห้า นาทีเนี่ยกลับตัวแล้ว แล้วก็แนวรับจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดสอง นะครับ แต่ใน time frame ใหญ่ระดับ day นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นแค่การเด้งขึ้นมาขาแรกเฉยๆ stop loss ใช้เป็น สิบสามจุดสาม นะครับ หุ้น ดี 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 ไม่ได้กลับตัวนะครับ แต่ว่ามันเป็นจุด buy on dip เนาะ สิบเจ็ด บาทเนี่ย แล้วมันก็มีการเด้งขึ้นไปเฉยๆนะครับ หุ้นไดเมดตรงนี้อ่าใช้ได้เห็นไหม มันย่อเสร็จแล้วนะครับ ชุดนี้ย่อเสร็จแล้ว แล้วก็มีการเด้งขึ้นไปต่อ ผมขอดูภาพในอดีต ชุดชุดนี้นะครับ มันเคยมีแนวต้านอยู่ตรงนี้ สี่จุดศูนย์แปด นี้ผ่านไปแล้วนะครับ แนวต้านถัดไปคือ ห้าสิบห้า สตางค์ครับ แล้วก็ หกสิบสี่ สตางค์ตามนี้เลยนะครับ อี อาร์ ดับเบิลยู ชุดนี้ยังไม่กลับตัวข้ามนะครับ Inset กลับตัวแล้วนะครับ อันนี้กำลังพักพักสวยมากนะครับ แนวรับก็คือ สี่จุดสอง ตรงนี้เลยนะครับ เจ ที เอส อันนี้ไล่ราคาไปเนาะข้ามแล้วกันนะครับ Leo แนวรับ สิบเอ็ด บาทนะครับ นะชุดนี้ทะลุแล้วเตรียมที่จะไปต่อนะเป็นต้นเทรนในกรอบข้างบนได้นะครับ หุ้นเนอร์ ก็ทะลุขึ้นทำ all time high แนวต้านถัดไปคือ แปด บาทครับ พี เอ็ม อันนี้ข้ามแล้วกันจะเป็นการไล่ราคานะครับ แต่แนวรับก็โซนนี้ฮะ สามจุดแปด ครับ หุ้นแซม อ่ะขึ้นมาแล้วนะขาที่ อันนี้อันนี้ต้องนับใหม่เพราะตัวนี้มันหลุดโลนะฮะถือว่าเป็นขาแรก เดี๋ยวเรารอจังหวะในการย่อก็ได้นะครับ ย่อแนวรับอยู่ที่ หกจุดสี่ ครับผม ซังโก พักไหม พักนะครับ แนวรับ หนึ่งจุดห้าแปด ครับ แนวต้าน หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เซเป้ชุดนี้ก็กลับตัวแล้ว ยืนที่แนวต้านเดิมเลยนะครับ แล้วก็แนวต้านถัดไปคือ สามสิบเอ็ด บาทครับ หุ้นสีชาชุดนี้กำลังจะกลับตัวนะครับ แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะ แนวรับอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาท หุ้น ที เอ็ม ชุดนี้ อันนี้จ่อแนวต้านเกินไปเนาะ สี่จุดสองสอง แนวรับอยู่แถว สามจุดหก นะครับ แล้วก็สูตร Strong เท็น New ก็มี เอ เปียวที่ติดมานะครับ อันนี้ไม่มีอะไรขอข้ามเนาะ เอ็น วาย ที ก็อยู่ใกล้แนวต้านเกินไปไม่เอานะครับ แล้วก็ พี ดับเบิลยู พี ซี ก็อยู่ใกล้ แนวต้านมากเกินไปนะครับ ตรงนี้ผมจะขอข้ามเนาะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับช่วงแรกนะ ที่พูดช้านี่ไม่ใช่อะไรนะครับ คือช่วงนี้เสมหะติดคอเยอะนะ ก็ จะเป็นอย่างนี้แหละนะวันวันไหนที่มาช้านี่รู้ไว้เลยนะฮะ อาจจะมีแบบมีเป็นหวัดนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แต่ไม่ได้เป็นโควิดนะ <laughs> เออ ไม่ได้มีไข้ มีน้ำมูกนิดหน่อยนะครับ อ่ะ ก็ใครจะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเอง สามารถไปเฝ้าได้เลยครับ ส่วนใครที่ถามคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกันต่อ แต่ก่อนจะไปพูดคุยกัน ผมก็มีสองเรื่องนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero สามารถสนับสนุนได้ตามช่องทางตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสนับสนุนแบบรับการบ้านหุ้นก็คลิกที่ลิงก์นี้ได้เช่นกัน ใครที่สงสัยอะไรยังไงสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท Money Hero นะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะมีความตั้งใจ อยากจะเปลี่ยนแปลงวิธีในการเทรดของตัวเอง เราอาจจะเล่นหุ้นมาแหละ หนึ่ง ปี สอง ปี ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี แต่แบบโอ้โหมันเหมือนเดิมเลยว่ะ ไม่ได้มีการพัฒนาเลยนะครับ ก็ผมก็แนะนำนะครับ ใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงวิธีในการเทรดของตัวเองนะครับ ในตอนนี้เรามีคอร์สทั้งหมด สอง คอร์สนะ คอร์สแรกก็คือคอร์สหุ้นเด้ง ตัวนี้สอนโดยอาจารย์ภูมินะครับ สอนอ่านงบการเงินดูพื้นฐาน story ของหุ้นนะครับ ใครสนใจสอบถามได้ที่ at money hero นะครับ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็คือคอร์ส เทรดมาราธอนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ห้าแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเรียนอ่านกราฟ ดูหน้างานไปพร้อมๆกับพวกเราเนี่ยครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at money hero ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มตอบคำถามเลยนะครับ เอส ที ที กราฟเสียทรงมาก เกิดจากข่าวเพิ่มทุนหรือเปล่าครับ เห็นงบการเงินก็ดี ใช่งบดี แต่ว่าทรงมันเสียครับ ชุดนี้ถือว่าเสียทรงไปแล้วนะครับ เสียทรงมาตั้งแต่ สี่สิบสี่ บาทครับ แนวรับถัดไปผมจะขอตีตามอดีตนะครับ ว่าเขาเคยอยู่ตรงไหนได้บ้าง มีที่ตรงนี้เลยครับนะ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า แล้วก็แนวถัดไปคือ สามสิบห้าจุดห้า ครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบหุ้นมันเสียนะ แค่ราคามันเสียเฉยๆนะครับ โดยพื้นฐานของเขายังดีอยู่ตามที่เขาพูดนั่นแหละครับ งบการเงินก็ดี ขอขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆทุกเช้า ยินดีมากๆครับ ตามพื้นฐานแล้วถ้าเราจะถัวไม้ที่สองต้องลบกี่เปอร์เซ็นต์และไม้ที่สามต้องลบกี่เปอร์เซ็นต์ อ่าผมตอบไม้ที่สองแล้วกันนะครับนะโดยปกติถ้าส่วนตัวไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับแต่ส่วนตัวจะซื้อไม้ไม้ที่สองก็ต่อเมื่อมันลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ไม้ที่สามเนี่ยมันอยู่ที่จิตวิทยาของเราแล้วละครับเพราะว่าในไม้แรกกับไม้ที่สองพอมันถัวไปแล้วเนี่ย นึกออกไหมมันจะได้เปอร์เซ็นต์ใหม่แล้วเออแต่จริงๆตรงนี้แนะนำนะครับว่าเพื่อนๆจะต้องมีการจดบันทึก ในสมุดหนังหมาของตัวเองนะฮะคืออย่าไปเชื่อในสตรีมมิ่งครับเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันจะเป็นระบบ first in first out เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตัวเลขที่มันคลาดเคลื่อนจากที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นเช่นเฮ้ยทำไมซื้อปุ๊บ ซื้อซื้อขายขายทำไมต้นทุนมันสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมชุดนี้ขายไปแล้วต้นทุนมันแปลกๆในสตรีมมิ่งนะฮะเพราะฉะนั้นผมสนับสนุนให้ซื้อบัญชีหนังหมามานะฮะเล่มเล็กๆก็ได้แล้วก็มามาจดบันทึกการเทรดของตัวเองครับว่าเอ้ยเราเทรดอะไรยังไงไปบ้างแล้วต้นทุนของเราจริงๆแล้วมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่าส่วนไม้ที่สามเนี่ยต้องไปดูกันเองครับว่าอ่าลบกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะมีการเข้าเนาะ สวัสดีครับอาจารย์พืช เอ็น แคป เด้งเพื่อลงต่อหรือกำลังจะกลับตัวคะอ่ะมาดูนะครับอ่าชุดนี้เป็นไปได้ทั้งสองนะครับคือเด้งเพื่อลงต่อแล้วก็มีอาจจะมีการกลับตัวได้ด้วยชุดนี้ก็คือจะต้องรอดูการพักก่อนถ้าเกิดพักเขาไม่หลุด เก้าจุดเก้าห้า ตรงนี้ก็จะไปต่อครับผม การ cut loss ทำเราทำแบบทันทีที่ราคาหลุด low เลยหรือว่ารอให้ใกล้ปิดก่อนก็ต้องดูว่าจุดนั้นเป็นจุดที่มี critical point หรือเปล่านะครับมันเป็นจุดที่มีนัยสำคัญไหมถ้าเป็นจุดที่มีนัยสำคัญผมจะทำการ stop loss ณวินาทีตรงนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นจุดที่เราสามารถที่จะรอได้นึกออกไหม สมมุติว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะวาดเป็นรูปให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ เอาเป็นหุ้น เอส ที จี ที แล้วกันเมื่อกี้เลย เอส ที จี ที ถ้าเข้ามา เล่นเพื่อเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับเพื่อนก็เห็นแล้วเนี่ยราคามันไหล ไหลอย่างเดียวเลยเห็นไหมอ่าแล้วสมมติว่ามันทำฐานตรงนี้นะครับแล้วมีการเด้งขึ้นไปแล้วก็สุดท้ายหลุดลงมาแล้วเราตั้ง stop loss ตรงนี้ยังไงก็ต้องคัด โอเคไหมฮะเออแต่ถ้าเกิดมันไม่หลุดเนี่ย เนี่ยแล้วมันมีการเด้งขึ้น นึกออกไหมเอออย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้ขายหรือถ้าเกิดมันมีการเด้งขึ้นมาอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็มาซื้อจุดตรงนี้นะครับแล้วเราก็ตั้ง stop loss แถวนี้ แบบนี้มันมันรอได้ฮะบางทีหลุดไส้ลงมาแล้วมีการดีดขึ้นอ่าอย่างนี้มันรอได้มันไม่ใช่ critical point ที่เป็นจุด low ก่อนหน้าโอเคไหมครับ ดูต่อนะฮะเสียงมันอู้อู้อันนี้ผมขออภัยจริงผมไม่ได้เช็คเสียงนะครับอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็เสียงมันก็แตกผมขออภัยด้วยนะครับ ดี ซี ซี ทุน สามจุดสองสอง ขอแนวต้านค่าทุนไล่ราคาเกินไปนะฮะแนวต้านตรงนี้คือ สามจุดสามหก ครับ ขอแนวโน้ม Ever หน่อยครับ Ever นะฮะ ทุน สามสิบห้า สตางค์ อีเวอร์เนี่ยนะฮะอืม คือจริงๆก็บอกไว้ตลอดนะว่าไอ้หุ้นที่มันยิ่งต่ำห้าสิบตังค์เนี่ย แนวโน้มมันดูยากนะครับ แนวโน้มตัวนี้ถ้าเอาจริงๆก็หลุด low ลงมาแล้วนะฮะ แนวรับถัดไปคือประมาณยี่สิบห้าตังค์ครับแต่จะไม่ไม่สนับสนุนให้เล่นหุ้นเล็กขนาดนี้นะครับ เค ที ซี อาจารย์พืชขอจุด stop loss และแนวต้านครับ ผมติดอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาท เค ที ซี ติดอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาท แนวรับโซน หกสิบห้า บาทครับ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ แปดสิบห้า บาท รบกวนอาจารย์นับ wave อมนะให้หน่อยครับ ว่าอยู่ใน wave อะไร เป็นการจบขา C wave สองแล้วหรือยัง นับผิดถูกอย่างไร รบกวนชี้แนะด้วยนะครับ คือเขานับมาใช่ไหมว่ามันคือขา C wave สองอ่ะ ขอดูนะฮะ มันจะเป็นขา C wave สองได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ถ้าเป็นขา C wave สอง แล้ว wave หนึ่งคุณจะอยู่ตรงไหนครับ wave หนึ่งคุณจะอยู่ตรงนี้เหรอหนึ่งอย่างนี้เหรอฮะ สองแบบนี้เหรอ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ นะฮะ ถ้าเกิดเรานับแบบ ง่ายๆ นับแบบไหนดีวะ นะหนึ่งสอง สามสี่ห้าเอาตามนี้แล้วกันนะฮะนะ พอมาสุดแล้วเนี่ยถามว่าชุดเนี้ยนะครับมันเป็น เอ บี ซี เป็น correction มันจบแล้วหรือยังนะครับตรงนี้อาจจะเป็น A ฮะ ตรงนี้เป็น B อาจจะนะใช้คำว่าอาจจะตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B และตรงนี้เป็น C แล้วมันจะจบขา C ตรงนี้แล้วหรือยังครับก็ยังตอบไม่ได้ครับว่ามันสุดขา C แล้วหรือยังจนกว่า โซนนี้ฮะ โซนตรงนี้นะ มันจะมีการตั้งกลับตัวขึ้นนะครับยิ่งทำไฮเหนือหกบาทเนี่ยยิ่งเป็นการยืนยันว่าจบขา C แล้วโอเคไหมครับแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่ขา A ขาเดียวเลยก็ได้นะครับ A อย่างนี้เลยก็ได้ครับ แล้วก็รอดูการสร้าง B นะเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ scenario ที่เราสร้างขึ้นครับ ว่าจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าเกิดมันเป็น A อย่างนี้จริงๆนะอ่ะสมมุตินะ A A ตรงนี้นะ B แบบนี้เลยเรียกว่า B fail C มันไม่จบง่ายๆนะมันมันไม่จบแค่ A แน่นอนครับมันจะต้องหลุด A นะอืมตามกรณีนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ถ้าให้มองจริงก็อาจจะเป็น A แค่ขาเดียว นะแต่ใครที่ยังนับไม่เป็นก็ไม่ไม่ต้องสนใจข้ามไปเลยก็ได้นะครับ <laughs> อ่าไม่จำเป็นที่จะต้องนับคลื่นเป็นก็ทำกำไรในหุ้นได้นะครับอยากขอถามแนวโน้มของ เอช อาร์ จะขึ้นประมาณเมื่อไหร่ใครจะไปรู้ครับเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ตอบไม่ได้ครับนะไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับพูดจริงๆครับ บี เอ แค่พักตัวแล้วไปต่อไหมคะน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ ขอสอบถาม เอส พี ซี จี ค่ะเป็นขาลงไหม เอส พี ซี จี เป็นขาลงไหม ลงสิครับ มันลงมาตั้งแต่ ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว มันลงมา เจ็ด เดือนแล้วฮะ คุณน้อง อันนี้ความรู้สึกช้าไปนิดนึงนะครับ คำถามคือเข้าที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง อันนี้เราเรียกว่ารับมีดครับ ควรตั้ง stop loss อย่างไร อันดับแรกคือมันไม่ควรซื้อนะฮะ สองก็คือถ้าเกิดซื้ออย่างนี้ก็ stop loss ออกไปเลยครับ ง่ายมากครับ ก็มาแบบให้มันเสียวเล่นๆน่ะมาเสียเงินเล่นนะฮะ ขอแนวรับ อี ที ซี และ วี พี โอ หน่อยครับ แนวรับประมาณ สองจุดแปด ครับ แล้วก็ วี พี โอ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับผม สวัสดีตอนเช้าฝากดูโชว์หน่อยครับอาจารย์แนวโน้มเป็นยังไง ผมเข้า แปดสิบแปด สตางค์ อ่า stop loss ใช่ไหมเนี่ย แปด แปดสิบห้า ตังค์ได้ไหม อ่า stop loss ต้องเป็น เจ็ดสิบแปด สตางค์ครับนะ แปดสิบห้า สตางค์ไม่มีนัยยะนะครับ เอ เค อี อนาคตมีโอกาสไปต่อไหมครับ หุ้น เอ เค อี เนี่ยมันไม่มีนะครับนะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่มีอนาคตครับ ไม่ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็น สกีเหรอ หรือว่า อะไรอะหุ้นอะไรอะ คือชื่อมันคล้ายๆกันเยอะนะฮะ แต่ว่า เอ เค อี เนี่ยมันไม่มีครับผม ขอแนวโน้ม โอ อาร์ ไอ ค่ะ ทุน เก้าจุดสี่ แนวโน้มเป็นขาลงแหละ แต่ว่ามันมีจังหวะในการ dip ได้อยู่ที่ แปดบาท ห้า สตางค์นะครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ Oversold นั้นช่างหัวมันไม่ไม่มีผลนะฮะ มีโอกาสที่จะเด้งไปที่ราคาเท่าไหร่ อืม ไม่ไม่มีผลครับนะ รู้สึกพลาดมากค่ะ ทั้งที่ยังเป็น shooting star พร้อม volume ยังจะเข้าไปอีกนะ รู้ตัวด้วยนะฮะ อืม ครับผม มันมันจะมีจุดเด้งได้ก็คือตรง แปดบาท ห้า สตางค์นะครับ รบกวนวิเคราะห์ อาร์ ที ได้ไหมครับ ทุน สองจุดห้าห้า เป็น sideway ครับ ไม่มีอะไรเลยฮะ ทั้งชุดนี้ แนวรับอยู่ที่ สองจุดสาม ครับ ขอ พี ที ที จี ซี หน่อยครับ ทุน ห้าสิบเก้า ทุน ห้าสิบเก้า ไม่น่าซื้อนะครับ เพราะว่ามันเป็นขาลง แล้วมันก็เป็นจังหวะลงแบบมี volume ชัดเจนเลยนะครับ ผมว่ามันหลุดต่อครับ แนวรับถัดไปน่าจะอยู่แถว ห้าสิบ บาทครับผม โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งทิ้งไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย